สวัสดีเจ้า สวัสดีเจ้าพี่น้อง มาชวนกินข้าวแม่เจ๊านะเจ้าพี่น้อง แม่เจ๊านี่กินข้าวกับน้ำพริกป๋าจี่เจ้าพี่น้อง อันนี้คือน้ำพริกป๋าจี่นะเจ้า น้ำพริกป๋าจี่ก็คือเอาป๋าไปจี่พี่น้อง เอาพริกไปจี่ แล้วก็ใส่หอมเตียมพี่น้อง หอมขาวนะ ตำใส่หอมขาว ป้าโมกจะใส่ก็หอมขาวกับเกลือนะเจ้าพี่น้อง หอมขาวกับเกลือไทย ถ้าเกิดเพื่อนๆท่านใดชอบปรุงรสก็ปรุงรสเลยนะเจ้า แต่ป้าโมกจะใส่เกลือกับหอมขาวเจ้าพี่น้อง ตำ น่ากินก่อ น่ากินก่อ นี่ ป๋าตั๋วนึ่งคือทำได้สองอย่างพี่น้อง ก็คือจี่มาเหมือนกั๋นนั่นแหละ จี่มาทำตำน้ำพริกไปสองชิ้น มีนิ่มสองชิ้นกับหัวไปมั้ง จี่มาคืออันนี้เอาแอ้มพี่น้อง เอาแอ้ม มีนี่แถมนี่ นั่งแกะไข่บ่าตูมพี่น้อง เหลือแต่เนี้ย <laughs> มันแบบว่ามันต้องใจ๊ฝีมือในก๋านแกะไข่บ่าตูมอะพี่น้อง มันจะงามอยู่แก่นเดียวพี่น้อง สวยอยู่ลูกเดียว งามอยู่แก่นแล้วงามเก็บเป๋นกระจุยกระจายเลยพี่น้อง เพราะมันเป๋นบ่าตูมอะเนาะ มันเป๋นบ่าตูม มันเป๋นไข่ มันเป๋นไข่ไก่พี่น้อง มันถึงแกะลำบาก ถ้าเป๋นไข่เป็ดนี่มันจะแกะง่าย แล้ววันนี้มีนางเอกตวย นางเอก เดี๋ยวผ่อนางเอกก่อน เอากล้องมานี่บ่นี่ หันก่อน ก่อนนี่ป้าโมกนึ่งพี่น้อง นึ่งอยู่สามสี่อย่างเจ้าพี่น้อง ป้าโมกจะนึ่ง <coughs> มีฟักแก้วนึ่งพี่น้อง ฟักแก้วนึ่งเนาะ ฟักแก้วนึ่ง กล้วยสุกนึ่งพี่น้อง บ่าแตงนึ่ง ผักกาดน้อยนึ่งพี่น้อง มีสี่นึ่ง จวนกิ๋นด้วยกั๋นนะ เพราะว่าฟักแก้วนี่ตอนแรกว่าจะเอาผัดใส่ไข่ กึ๊ดแผนกึ๊ดมาก็บ่ผัดละ เอามานึ่งดีกว่า ตำน้ำพริกก็ปอละ ตำน้ำพริกกับป๋าจี่เนาะ แล้วก็มีไข่บ่าตูม ก็อันนี้ก็เอามานึ่งอย่าง กล้วยนี่ก็ตอนแรกว่าจะทำเป๋นบวชชี ก็บ่บวชละ เอามานึ่ง แต่เดี๋ยวถ้าเกิดเฮาใค่อยาก เฮาก็ดัดแปลงเอา เฮาก็ไปทำน้ำกะทิมาราดเอา ว่าจะทำแบบนั้นนะ ว่าจะทำแบบนั้นอยู่ เดี๋ยวดูก่อนว่าจะอิ่มขนาดไหน ถ้าเกิดอิ่มนักก็คือหยุดก่อน ถ้าอิ่มน้อยๆก็คือจะทำน้ำกะทิมาราดพี่น้อง ได้สองต่อ สองต่อเนอะ อันนี้บ่าแตงนี่ตอนแรกว่าจะนึ่งตึงเปลือกนะ มันเคี้ยวบ่ได้แล้วพี่น้อง เขี้ยวมันสึก เขี้ยวมันสึก ป้าโมกก็เลยปอก ปอกเสร็จแล้วก็ผ่ากึ่ง เอามานึ่งพี่น้อง นึ่งอยู่สี่อย่างใช่พี่น้อง นึ่งอยู่สี่อย่างนะ จวนกิ๋นเนอะ เพราะว่านึ่งนี่ก็นึ่งเมินนะพี่น้อง มันถึงสีเป๋นแบบนี้นะเจ้า แต่ป้าโมกคือผ่อกล้วยเนาะ อันนี้เป๋นกล้วยสุกนะเจ้าพี่น้อง เป๋นกล้วยสุก ฮ้อนๆอยู่ จะเป๋นแบบนี้เจ้า อันนี้ถ้าเกิดเฮาชอบ เฮากิ๋นกล้วย เฮาก็ไปน้ำกะทิอะ เอาน้ำกะทิไปเคี่ยว เคี่ยวกับน้ำตาลมาหน่อยพี่น้อง เอามาราด สุดยอดเลย วันนี้ก็คือเหมือนเดิมจ้าพี่น้อง ข้าวกล้องเหมือนเดิมนะคะ พี่น้อง ตักข้าวน้อยหน่อยเพราะเดี๋ยวถ้าเกิดตักนักเดี๋ยวเกิดเสี่ยงมันเข้ามันจะเสีย ก็โมกก็เดี๋ยวไปตักให้มันไปอิ่มเดี๋ยวไปตักทำไมพี่น้อง ถ้าตักมาทีเดียวปุ๊บแล้วมันจะเสีย จนกินนะเจ้าจนกินเนอะคือน้ำพริกป่าจีจ้าพี่น้องน้ำพริกป่าจีนะเจ้า จนกินเด้อเนอะแล้วก็มีป่าจีน้ำพริกป่าจีโอ้ยเนาะแล้วคือพอตะอีกกันนะเจ้าพี่น้องเนาะ ขอบคุณเจ้าขอบคุณเจ้า